อรุณสวัสดิ์ครับวัยรุ่น โอ้ย ตอนนี้นะครับ ตี 5เช้านี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ Skywalk อายเวงนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูทะเลหมอกกัน ลงมานี่หนาวบือเลย ก็จะเดินทางกันประมาณ 40 นาทีนะครับ ไปที่ Skywalk อายเวงกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูกันว่าทะเลหมอกกับพระอาทิตย์ขึ้นที่เบตงเนี่ยจะสวยขนาดไหน นะครับ โอเค ไปกัน ถึงแล้วครับโหเส้นทาง โหดใช้ได้เลยทีเดียว ก็ตอนนี้นะครับมาถึงที่ลานจอดรถนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนนะครับ ช่วงนี้โควิดเนาะแล้วก็เราต้องขึ้น2แถวไปนะครับ ทางข้างบนค่อนข้างชันนะครับ เดี๋ยวเราขึ้น2แถวกันขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า วิวบนนั้นจะสวยขนาดไหนไปเดี๋ยวไปดูกัน ฟังชื่ออะไรครับ
ฟังชื่ออับดุลเลาะห์ครับ นี่เรากำลังอยู่ในหมอกอะครับ ตอนนี้เราเริ่มขึ้นสูงแล้ว เริ่มจะเห็นแล้ว แสงก็เริ่มมาแล้ว วันนี้น่าจะสวยครับ แสงกับหมอก เราต้องต่อวินมอเตอร์ไซค์อีกตอนหนึ่งนะครับ
โอ้มีต่อวินมอไซค์อีกตอนหนึ่ง
ครับผม ก็คือกระจายรายได้อะครับ
<laughs> อ๋อ
ชาวบ้านก็มีที่ทำกินนะครับ
นี่ นี่วินมอไซค์
นี่นะครับ ใช่ครับวินมอเตอร์ไซค์ครับ น้องๆเขาบริการขาขึ้น10 บาท ขาลง10 บาทครับ
อ๋อครับผม ซิ่งกันต่อ No caption ครับสำหรับที่นี่ สวยจริงๆ สวยจริงๆ โอ้โห ใครมาเบตงห้ามพลาดนะครับ ทะเลหมอกไอยาเวง โห แม่งไม่มีคำบรรยายอ่ะ สวยจริงๆ นะ คุ้มค่ากับการตื่นเช้านะครับ แล้วก็มาถึงที่นี่ โห ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ โอ้โห สวยจริงๆ นี่ตัวสะพานอยู่ข้างหลัง วิวสวย ทะเลหมอกแน่น แน่นที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา เทียบกับที่วัดเฉลิมพระเกียรติที่ลำปางนะ นั่นปีนเขาขึ้นไปแบบแทบตายนะ ที่นั่นก็สวยนะ ที่นั่นก็สวย แต่ผมว่าที่นี่แน่นกว่า แน่นจริง ขาวโบ๊ะเลย <laughs> เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะหาอะไรทานนะครับ เป็นอาหารเช้านะที่นี่มีคาเฟ่นะครับ อยู่หนึ่งร้านชื่อใต้หมอกคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวคงจะทานที่นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อ กิ้ว
A few moments later.
อรุณสวัสดิ์ ตอนเที่ยงครึ่งอีกแล้วครับท่าน <laughs> วันนี้เราเดินทางกลับจากเบตงแล้วนะครับ ตอนนี้มาถึง ยะลาและ ตอนเที่ยงกว่าๆนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านขนมจีนภูเก็ต at ยะลา ทำไมต้องกินขนมจีนภูเก็ต at ยะลา <laughs> ไม่รู้ search มาเจอ เห็นเขาว่าอร่อยนะครับ ก็แวะกินข้าวที่นี่ ไปเดี๋ยวกินข้าวกัน หลังจากนี้เราจะไป แวะที่วัดช้างให้นะครับ ไป นมัสการหลวงปู่ทวดกันนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะเดินทางเข้าหาดใหญ่เพื่อไปพักคืนนี้อีกหนึ่งคืนนะครับ โอเค ไปกินข้าวกัน ด้วยความหิวครับ ลืมถ่ายหน้าตาให้ดู เป็นวิดีโอ รู้ตัวอีกทีหนึ่งคือสัตว์ไปแล้ว เดี๋ยวแปะภาพนิ่งให้ดูนะ <laughs> ถ่ายไว้แต่ภาพนิ่ง อร่อย เมนูที่สั่งไปก็คือ ขนมจีน น้ำยากั้งนะครับ กับ เกี๊ยวกุ้งลวก เดี๋ยวดูภาพนิ่งเอาแล้วกันนะ วิดีโอถ่ายไม่ทันกินไปแล้ว
A few moments later.
ถึงแล้ววัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับ วัดช้างให้นะครับ อยู่ในจังหวัดปัตตานีนะครับ จริงๆถ้าจะเดินทางมาโดยรถไฟก็สามารถมาได้นะ คือทางรถไฟอยู่หน้าวัดเลยอะดูดิ <laughs> ก็มาลงสถานีวัดช้างให้นะครับ วัดช้างให้เป็น วัดที่หลวงปู่ทวดมาจำพรรษาอยู่นะครับ แต่วัดแรกที่หลวงปู่ทวดท่านบวชเนี่ยเราไปมาแล้วเนาะชื่อวัดพระโค อยู่ที่ หาดใหญ่อยู่ที่สงขลาก็วัดดูสวยงามทีเดียวเดี๋ยวเราเข้าไปในวัดกันไป ขอพรหลวงปู่กันนะครับ ให้เดินทางปลอดภัยชีวิตรุ่งเรืองนะครับ โอเค ไปกัน ไม่รุ่น หน้าตาเอาเรื่องแล้วเราอ่ะ ไปเล่นอะไรมา ทำไมหน้าหยับงั้นอ่ะลูก นี่ใครเอาหางมาต่อหรือเปล่า ทำไมตัวเราขาวแล้วหางเราส้มอ่ะ <laughs> ขาวทั้งตัวเลย แต่หางส้ม ใครตัดหางแมวส้มมาต่อเราอ่ะ ไปไหนอ่ะ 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 น่าเหรอ เจอแมวประหลาดครับขาวทั้งตัวเลยมีหางส้มอย่างเดียว เหมือนมีใครตัดหางแมวส้มมาต่อ ถึงแล้วครับท่าเรือเฟอร์รี่ The Sea Horse Ferry วันนี้นะครับเป็นวันที่ผมจะเดินทางกลับแล้วนะครับ แล้วผมก็เลือก การเดินทางกลับโดยการ กลับทางเรือเฟอร์รี่นะครับที่ชื่อ The Sea Horse Ferry นะครับผมได้ทำการจอง มาก่อนแล้วนะครับ เรือลำนี้นะครับเป็นเรือเฟอร์รี่ขนาดใหญ่เนาะ เดินทางระหว่างสงขลา และสัตหีบนะครับจังหวัดชลบุรี ก็จะมีรอบการเดินเรือเป็นรอบๆไปนะครับต้องเช็คตารางกับ ทางThe Seahorse Ferry อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่า ในเดือนนั้นๆในอาทิตย์นั้นๆนะครับจะมีรอบการเดินเรือจากสงขลาไปสัตหีบหรือจากสัตหีบมาสงขลาวันไหนกี่โมงบ้างนะครับ ซึ่ง ผมก็จะโหลด พ่อต้อยของเราพ่อต้อยติ่งของเรานะครับไปบนเรือนะครับ ค่าใช้จ่าย สำหรับ มอเตอร์ไซค์นะครับค่าระวางเนี่ยคิดเป็น CC นะครับ คันนี้เนี่ยประมาณ 1,800 cc ก็ค่าระวางเรือก็ประมาณ 2,500 บาทนะครับ ในค่าระวางเรือในค่าระวางของรถเนี่ย รวมที่นั่งแล้ว1ที่นั่งนะครับ แต่เป็นที่นั่งแบบเก้าอี้นะแบบเก้าอี้นะ แต่ถ้าคุณอยากจะซื้อคุณอยากจะนอน คุณสามารถซื้อห้องพักเพิ่มได้นะครับ ห้องพัก ก็จะมีให้เลือกตั้งแต่เป็นแบบแคปซูลนะครับ ก็700 บาทต่อ1ท่านนะครับแล้วก็จะมีห้องพักที่เป็นแบบลักษณะที่เป็นโรงแรมนะครับก็จะเป็นห้องโรงแรมราคาก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็แล้วแต่สะดวกนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยก็ซื้อห้องพักเป็นแบบแคปซูลไปนะครับตอนนี้ยังโหลดรถขึ้นเรือไม่ได้นะครับ ทางน้องสตาฟก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปเช็คอินให้ก่อนนะครับแล้วก็เราก็เดี๋ยวจะออกไปที่ไหนก็ได้รอถึงเวลาแล้วเดี๋ยวค่อยมานะครับก็เอาตัว ticket ที่ได้มานะครับ พร้อมกับบัตรประชาชนนะครับให้น้อง staff ไปเช็คอินให้อยู่นะครับเดี๋ยวก็จะ ได้ boarding pass มานะครับแล้วตอนที่เรามาลง ขึ้นเรือเนี่ยเห็นน้องบอกว่าก็คือสามารถขี่รถขึ้นไปได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยว ภายในก็จะมีการจัดการ ในการล็อกรถอะไรต่างๆนะครับโอ้ลมแรงเรือลำใหญ่มากเลย อ่ะเดี๋ยวตอนที่เราโหลด เดี๋ยวเราไปดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า ขั้นตอนจะเป็นยังไงเนาะตอนนี้ก็ดูบรรยากาศความใหญ่โตของเรือกันไป พลางๆก่อนนะครับ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
โอเคเข้ามาในเรือเรียบร้อยครับเข้ามาจอดก็ตั้งล้อตรงนะครับ ก็เดี๋ยวทางทีมงานของเรือก็จะมีสายรัดแบบ4จุดให้นะครับ ตอนนี้กำลังรัดคันอื่นอยู่ เดี๋ยวมาคอยดูกันว่าคันผมจะ ยังไงกันบ้างนะครับ โอเค ล็อกรถเรียบร้อยเก็บของเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูข้างบนเรือกัน
It sound right, boy. Sound. Sound. It sound right, boy. Sound. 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 It sound right, boy. Sound. Sound.
It sound right, boy.
โยโยโย กินข้าวเย็นเรียบร้อย โอ้ บอกเลย เมาเรือครับ เดินทางกันยาวๆนะครับคืนนี้ 20 ชั่วโมง เจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะครับ คุณนายครับ โอ้ย เมาเรือ
อรุณสวัสดิ์ครับแฟต กูรู้แล้ว ว่า ทำไมบนเรือไม่ขายแอลกอฮอล์ ไม่จำเป็นเหรอ กูเมาเรือ กินยาแก้เมาเรือไป หลับตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง ยิ่งยาวเลย โอ้ แต่หลับสบายดีนะ สำหรับใครนะ ที่เป็นแบบ ไบเกอร์สายของเยอะแบบผมนะ ยังไงก็ แนะนำให้ ซื้อห้องแบบที่เป็นห้องนะ ถ้าเป็นแคปซูลแบบนี้ก็จริงๆมันก็นอนได้แหละ แต่ว่ามันจะแบบ แคบนิดนึง ถ้าเป็นห้องก็จะสบายขึ้นนิดหน่อย
ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วนะครับ เรา กำลังใกล้จะถึง ท่าเรือที่สัตหีบนะครับ เมื่อคืนก็ หลับสบายดีครับ แต่เมาเรือครับ กินยาแก้เมาไป1เม็ดบนเรือ The Seahorse Ferry นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่ สบายนะครับ เรือ คือโดยรวมของเรือดีกว่าที่คิดนะครับ บรรยากาศดีทีเดียว สตาฟ ดูแล บริการ ดีมากนะครับ สตาฟน่ารักทุกคนนะครับ บริการแล้วก็ดูแลลูกค้าได้ดีมาก ตอบคำถามได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับผู้ที่เดินทางคนเดียวก็สามารถพักห้องแคปซูลแบบผมได้นะ แต่สำหรับ ใครที่เดินทางคนเดียวแต่ว่าอยากต้องการสเปซมากขึ้นนะ ก็มีห้องในราคาอื่นๆ ให้เลือกใช้บริการเพิ่มเติมนะครับ หรือใครที่เดินทางเป็นแบบครอบครัวนะครับ ก็มีห้องพักขนาดใหญ่ที่สามารถพักกันได้หลายๆคนในห้องเดียวกันได้นะครับ ยังไงก็ลองดูรายละเอียดกันที่ The Seahorse Ferry นะครับ